กินเลย เอิ้นลูกเอิ้นหลานมากินข้าวกับหยัง
มาลูกหลาน กินข้าวกับต้มงัว งัว ต้มงัว
กินต้มงัวจ้ะ กิน <laughs> กินแล้วสิพาแกะกล่องเนี่ย เนี่ย ของมาส่งแล้วนี่ นี่อันส่งมาให้ ลูกหลานเอฟซีส่งมาให้จากเกาหลี มันหยังแน่บูเนี่ย อยู่ในเนี่ย แน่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  สดดีๆ นี่จ้ะ กินแล้วสิพาแกะกล่องผุนกล่องนั่น กินข้าวกับต้มงัวจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่
มา
กินแล้วสิพาแกะกล่องนี่จ้ะ
ต้มงัว
แกะกล่องลูกหลานส่งมาให้จากอันลูกหลานอยู่เกาหลี พุ้นละเอฟซี ลูกหลานเอฟซี ลาวอยู่สุรินทร์ อันลาวไปทำงานอยู่เกาหลี ลาวคึดฮอดลิโตนแม่โซน เฟนผู้เฒ่ากับลิโตน ลาวส่งมาให้เรื่อยเนาะแม่เนาะ เออ ตังหมู่นั่นลาวก็ส่งมาให้คือกันเนี่ย ขอบคุณหลายๆ เด้ออันเอ้ย เดี๋ยวสิแกะกล่องอยู่ค่ะ กินข้าวแล้ว
แห้งเด้ออันเอ้ย
กินข้าวแล้วจังสิแกะ กินเลย เห็นข่อยบ่ผู้เนี่ย เดี๋ยวข่อยเบิ่งกัน เห็นอยู่ กิน ข่อยบ่ทันกินจ้า แม่โซนกิน อิละตี ตีมึงเฮ็ดหยังน่ะ โอนเฮ็ดเฟียง ถ่าก่อนบ่ กินไปกินถ่าเรื่อยๆ สดเอา ต้มงัวจ้ะ นั่นล่ะ อัน บัดนี้อัน
กลาง
อันลูกหลานผู้ลางคนเขาก็บ่ออก บ่มักออกคลิปจ้ะพี่น้อง ก็สิว่าเห็นกอดกัน มีแต่ผู้เก้าๆ กอดอยู่ในหั้น น้องแอ น้องแอ โต้ง จังซี่ก็บ่ออก บ่มักออกคลิป ก็กอดหอมกันธรรมดา กอดกันนี่สิเป็นประจำ อ่อนอัวซั่วสนาม จะฮ้ายด่ากันมาล้วนท้วนท่าน คราวเดียวก็ดีกันจ้ะพี่น้อง อีสีลูกสาวหล่ามันนั่น ที่จริงนะมันเป็นคนขี้ถี่ ฮู้จักเฮ็ด ฮู้จักสร้าง ฮู้จักขยัน มันดุ เฮ็ดหยัง มันขี้ถี่ตั้งแต่อันยามมันไปซื้อของซื้อหยัง มันบ่กล้าซื้อ มันบ่กล้าซื้อ แต่ว่ามันเฮ็ดมันสร้างหยัง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ข้าวหลายๆ ก็ปันพี่ปันน้องกิน ปันผู้อยู่กรุงเทพฯก็เฮ็ดให้ เอาแล้วอิ่มแล้ว แล้วทิ้งตูดไป ต้มงัวจ้ะพี่น้อง ต้มงัวค่ะ
กูก็กิน
นี่ ยายละตีสิต้มงัวแล้วก็ซุปเห็ดเฟียงจ้ะพี่น้อง อ่ะ จ้ะ จังซี่แหละจ้ะพี่น้อง โอนอัวซั่วสนามกันจ้ะ คือเห็นความทุกข์ความยากสมัยตะกี้ ฮักแพงแบ่งปันกันจ้ะ ต้มงัวนี่ตะลิโตนลิโตนต้มงัวนี่ มื้อนั่นก็อันนั้นนั่นเพราะหยัง เออ อีหยัง
ล้างอย่างดี
เอ้ย ก็ล้างแล้วล่ะ บ่ล้างจังใด อัตตะลิโตนเจ้าของงัวบ่แม่นหยังดอก เจ้าของงัวเนี่ย หมามันคุ้มงัว คุ้มงัว งัวเลยแล่นขึ้นไปเทิงถนน อันรถก็เลยตำมัน ตะลิโตน เสียฮอดเงินซ่อมรถให้เขา เสียฮอดงัวเจ้าของ
หมาก็หมาเจ้าของ
จักว่า
จัก
หยอกกัน
ติ
บ่รู้แล้ว
นี่ล่ะความซวยของคนเนาะ แม่ ความดวงบ่ดีของคน นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ เอแคร์นี่ นิ่มๆ แข้ว กินลองเบิ่ง ภาษีว่าบ่บอก นี่แหละจ้ะ ชีวิตครอบครัว เจ้าข่อยเป็นจังซี่แหละ กูก็ใส่
มันเผ็ดจัด
เผ็ดกะซ่าง กูมักเผ็ด ไผสิจ้ำก็จ้ำ บ่จ้ำก็ซ่างแม่มึง กูมักเผ็ด กูบ่ทันกินเด้นะ เพราะว่ากูกินขนมกับกาแฟ เดี๋ยวสวยๆ จักหน่อยกูจังสิกิน นี่จ้ะ โอ้ย ลดบ่ได้ดอก จะมาเอาคำว่าลดอยากอายคน อีตีมันเปื่อย เอามือไปเคี่ยวคักเลยเด้อเนี่ย ต้มงัวเนี่ย
โอ้ เศร้าแล้ว
เปื่อยน้องนาแซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายลูกหลาน ชีวิต
บ๊ายบาย
คนเฮาบ่ต้องไปอีหยังมากมายจ้ะ หาความสุขใส่โตเจ้าของไป